มาต่อกันที่เรื่องการขอรับทุนรัฐบาล เพื่อที่จะไปศึกษาต่อเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ต่างประเทศเพื่อที่จะนำเอาความรู้ที่ได้มาพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย ซึ่งตลอดการรับราชการมากว่า สิบ ปี ถึงแม้จะครบกำหนดการใช้ทุนคืนแล้วนะคะ แต่ว่าคุณอรสาอ่อนจันทร์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เชี่ยวชาญข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านนี้ ยังคงแน่วแน่ที่จะขอใช้ความรู้ความสามารถที่มีต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและสังคมต่อไป ติดตามได้ในฐานะวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายนค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยมีความคิดที่อยากจะรับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จะเห็นว่าเด็กมากเลยตอนนั้นอายุ สิบสี่ เป็นการตัดสินใจรับทุนนะคะของของรัฐนะคะเพื่อไปเรียนต่อเป็นนักเรียนทุนตั้งแต่ม สี่ จนถึงจบปริญญาเอกเลยค่ะซึ่งตอนนั้นน่ะเราต้องตัดสินใจแน่นอนว่าเราจะต้องรับราชการเพราะว่านักเรียนทุนน่ะหลังจากที่เรียนจบแล้วอ่ะเราก็ต้องกลับมาแล้วก็ทำงานรับราชการเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศเราอะค่ะนั่นคือการตัดสินใจรับราชการตั้งแต่ตอนนั้นเลยสำหรับเราเนี่ยเอ่อเราอยู่ในครอบครัวที่แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการเราก็รู้สึกว่า มีความเป็นมีเกียรตินะคะแล้วก็เราก็ ไม่ได้คิดถึงว่าชีวิตการทำงานจะเป็นอย่างไรแต่คิดว่าจะทำงานอย่างไรให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติให้มากที่สุดนะคะการเป็นราชการแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นงานพื้นฐานที่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนประเทศได้อยู่แล้วนี่คือจุดเดียวที่คิดเลยว่าจะทำยังไงที่เราจะมองไปสู่ผลสัมฤทธิ์ของประเทศในข้างหน้าเลยค่ะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปทำอย่างไรบ้างคิดแค่ว่าจะต้องทำเพื่อให้ประเทศได้รับประโยชน์คิดแค่นี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าตลอดช่วงเวลาที่เรียนมาจนถึงกระทั่งเรียนจบเนี่ย ความที่เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะ แน่นอนมีความรู้ค่อนข้างสูงแล้วก็มีความสามารถในการที่จะทำอะไรได้เยอะก็ย่อมมีภาคเอกชนเข้ามาคุยกับเราแล้วก็พยายามที่จะมาชักชวนนะคะว่าให้ไปทำงานแต่ด้วยความคิดที่ว่า ประเทศชาติเนี่ยเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยมาให้เราเรียนให้โอกาสเราตั้งแต่เราอายุสิบสี่จนถึงเราเรียนจบปริญญาเอกเนี่ย สิบกว่าปีนะคะ เอาภาษีประชาชนเนี่ยมาให้เราได้รับโอกาสนั้นแต่ถ้าเราเนี่ย ไม่กลับมา คือค่าของเงินมันไม่สำคัญเท่ากับเวลาและโอกาสที่เสียไปของประเทศนะคะก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องกลับมาแล้วก็มาทำงานให้เป็นประโยชน์กับประเทศมากที่สุดอันนี้คิดเลยว่ายังไงเราก็จะไม่ออกจากราชการเราก็จะต้องอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราชดใช้ทุนชดใช้ เงินภาษีของประชาชนที่แน่นอนย่อมเป็นการลงทุนกับตัวเราแล้วก็เขาก็ควรจะได้ผลกำไรจากตัวเรากับงานที่เราทำให้มากที่สุดอะค่ะเราก็จะเห็นว่าอ่ะบางกฎกติกาสร้างมาเพื่อที่จะ อุดช่องว่างหรือช่องโหว่บางจากบางบางบางเรื่องที่จะให้เกิดการทุจริตได้อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะเห็นถึงความจำเป็นแล้วก็จะทำความเข้าใจได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องสร้างระบบมาเป็นอย่างนี้แต่เราก็ต้องพยายามอย่างที่บอกค่ะพยายามปรับเปลี่ยนเชิงระบบ คุยกับผู้ใหญ่หรืออาจจะมีความเข้าไปคุยกับใครที่มีอำนาจในการผลักดันระบบตรงนี้นะคะว่าบางส่วนอาจจะทำให้มันเร็วขึ้นได้โดยวิธีการนี้นะหรือว่าบางครั้งก็อาจจะลดขั้นตอนบางอย่างไปได้แต่ก็ยังมีมีการตรวจสอบอยู่ที่จะทำให้มั่นใจว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยได้ใช้ไปอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมอะค่ะถ้าพูดถึงความประทับใจเนี่ยนะคะ มีค่อนข้างเยอะนะคะแต่หลักๆสำคัญเลยเนี่ย ต้องอยากจะให้ข้าราชการหรือว่าพี่น้องทุกคนคิดถึงเพลงจำขึ้นใจนะคะซึ่งเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของข้าราชการทั้งหมดนะคะ ก็จะรู้สึกทุกสิ่งอย่างเหมือนกับในเนื้อเพลงนะคะโดยเฉพาะในท่อนที่ว่า สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ได้พิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรค่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าคิดว่าประเทศให้อะไรกับเราแต่ให้คิดว่าเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประเทศบ้างค่ะประทับใจตรงจุดนี้ที่ว่าเราในชีวิตหนึ่งใน สิบหก ปีที่ผ่านมาได้ทำสิ่งเยอะแยะมากมายถึงอาจจะเป็นกลไกเล็กๆในการขับเคลื่อนประเทศนี้เราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศนี้ค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ